ดูข่าวนี้แล้วเป็นใครก็ต้องร้องอ้าวกันละครับ เมื่อตำรวจไซเบอร์ลุยปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลังคนไทยกว่า 200 รายนั้นเปลี่ยนใจอยู่ปอยเปตเพื่อทำงานต่อครับ พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ได้กล่าวถึงมาตรการปกป้องคนไทยจากภัยคุกคามทางเทคโนโลยี พร้อมยืนยันนะครับความร่วมมือในระดับนานาชาติ จากสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ว่าตำรวจไซเบอร์ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะการขยายผลดำเนินคดีกับผู้รับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นบอสชาวจีน เจ้าของตึกที่ตั้งของสแกมเซ็นเตอร์รอบชายแดนไทยครับ โดยเล่าว่าเมื่อวันก่อนนะครับตนได้รับมอบหมายจากผบ.ตร.และจเรตำรวจแห่งชาติ ให้ลงพื้นที่ดูการรับตัวคนไทยที่เดินทางกลับมาจากปอยเปตกัมพูชา ซึ่งกระบวนการคัดกรองพบว่ากว่า 13 รายมีหมายจับในคดีเกี่ยวกับการหลอกลวงคนไทย และอีก 70 รายนั้นถูกร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีเกี่ยวกับการหลอกลวงพี่น้องคนไทย ซึ่งวันที่ตนเองนั้นลงพื้นที่ทราบข่าวจากตำรวจตม.ว่าวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น มีคนไทยอีกกว่า 200 รายด้วยกันนะครับ จะเดินทางกลับมายังประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดคือคนไทยที่ข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย ไม่มีหลักฐานการออกนอกประเทศ ก็ส่งผลให้การเดินทางกลับมานั้นต้องผ่านการคัดกรอง แต่เมื่อข่าวการเจรจาหยุดยิงปรากฏขึ้น ก็ทราบว่าล่าสุดนั้นคนไทยจำนวน 200 คนนี้นะครับ ได้เปลี่ยนใจกลับไปทำงานตามเดิมต่อ เหลือกลับเข้ามาจริงเพียงแค่ 74 รายเท่านั้นครับ ซึ่งนี่ถือเป็นลางบอกเหตุว่าการทำงานการหลอกลวงคนไทยของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับพลตำรวจโทไตรรงค์ระบุอีกนะครับว่านักวิชาการต่างประเทศก็วิเคราะห์ว่าส่วนหนึ่งของเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชานั้น สืบเนื่องมาจากการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์อย่างเข้มข้นครับ ส่งผลกระทบโดยตรงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์กว่า 80% เลย ที่หลอกลวงประชาชนทั่วโลก ตั้งอยู่ทางฝั่งประเทศกัมพูชา แม้เหตุปะทะจะหยุดลงนะครับ แต่สถานการณ์หลอกลวงยังคงดำเนินอยู่ ซึ่งตำรวจไซเบอร์จะเดินหน้าปราบปรามอย่างเต็มที่ครับ